ท่านคิดไหมครับว่าถ้าท่านแก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองบ้านเมืองนี้จะสงบ บ้านเมืองนี้จะสงบบ้านเมืองนี้จะเจริญ วันนี้ท่านได้รับเลือกตั้งมาแล้วครับ ท่านเก็บเรื่องนี้ไว้ในกระเป๋าไม่ได้เหรอ ประเทศนี้ ถ้าแก้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไม่ได้แล้วมันจะล่มจมผมไม่ว่าเลย ท่านเสนอนโยบายสองสามร้อยข้อท่านเป็นความหวังของคนไทยที่จะเข้ามาบริหารบ้านเมือง ท่านละเพียงเรื่องเดียวท่านไม่ต้องไปด่าสว ท่านไม่ต้องไปว่าด่าฝ่ายตรงข้าม ท่านได้เป็นนายกแน่ถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสอง ท่านยังไม่ยอมเลยครับ ผมก็จึงอยากจะถามว่าพรรคอนาคตใหม่และพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อแก้อย่างเดียวเหรอครับแก้หนึ่งหนึ่งสองเหรอ ถ้าไม่แก้แล้ววันนี้ประเทศนี้มันจะล่มจมไป มันไม่ใช่ครับท่าน แต่วันนี้ท่านยืนอย่างเดียวผมดูพฤติการท่าน กูไม่ยอม นี่คือจุดยืนกู เหมือนกับทำให้ผมคิดได้ว่าเฮ้ยพรรคอนาคตใหม่กับพรรคก้าวไกลเกิดมาเพื่อ ล้มล้างเหรอ เกิดมาเพื่อแก้กฎหมายตรงนี้เหรอแล้วถ้าแก้แล้วประเทศนี้เป็นเทวดาหมด ผมจะยอม มันไม่ใช่ครับท่าน ท่านไม่ต้องไปชี้ที่ใครสองสามร้อยนโยบาย ที่ท่านออกมา ผมว่าหนึ่งถึงสองชาวบ้านก็ไม่รู้หรอกครับว่าท่านจะแก้อะไร แต่เขาอาจจะถูกใจนโยบายท่าน เรื่องอื่นๆเขาหวังว่าท่านจะมาเปลี่ยนแปลง มันก็เป็นความหวังของคนไทยครับ ว่าพรรคก้าวไกลคนรุ่นใหม่จะมาพัฒนาประเทศผมก็แอบรอลึกๆครับ แต่ท่านไม่ยอมอะไรเลย กูจะต้องถือหนึ่งหนึ่งสองไว้ในกระเป๋า
นี่ไม่ยอมลดละค่ะหนึ่งหนึ่งสอง ก็เป็นที่มา เสียงไม่พอที่จะหนุนพิธาเป็นนายกนะตอนนั้น
วันนี้เนี่ยท่านไม่ต้องไปชี้ที่
เราพูดชัดเลยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยที่ผ่านมาพิธาและบรรดาแกนนำพรรคส้มพยายามเรียกร้องบอกว่าเนี่ยพรรคส้มมาโดนกลั่นแกล้ง โดยเฉพาะประเด็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลถูกยุบ ทีนี้ไปดูว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไรที่พรรคก้าวไกลถูกศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยยุบพรรคเพราะว่าตลอดเวลาพรรคก้าวไกลเนี่ยหมกมุ่นที่จะทำลายสถาบัน
อืม
เหิมเกริมถึงขนาดนำ สี่สิบสี่ สสก้าวไกลร่วมกันลงชื่อยกเลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นนโยบายหาเสียงของพรรค และอีกทั้งบนเวทีนี้จำได้ไหมคะ
ค่ะ
ที่คุณพิธาติดสติกเกอร์ฝั่งยกเลิก
แล้วพูดใน ในฐานะหัวหน้าพรรคด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยค่ะ
ตอนนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล ติดสติ๊กเกอร์ตรงคำว่ายกเลิก แต่ แต่ผมต้องขอโทษน้องทั้งสอง ว่าขอให้ผมแก้ไข
นี่แหละค่ะ พฤติกรรมของตัวเองการกระทำของตัวเองชัดๆ แต่โทษคนอื่น หาเสียง โทษคนอื่น บิดเบือนข้อมูลให้ร้ายป้ายสีคนอื่น แต่ไม่หันกลับมาดูพฤติกรรมการกระทำของตัวเอง ว่าคิดล้มล้างการปกครอง หรือเปล่า ถึงมีคำ ที่บอกว่ายกเลิกไปติดสติกเกอร์ พูดคำว่าหัวหน้าพรรคด้วยซ้ำไป